ใช่ไหม ตรงนี้ตรงไหนอะ
อันนี้คือ prostate gland
เออนี่คือ prostate gland อันนี้
อันนี้มันผ่าลงมาเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่ผ่าลงมาเนี่ยมันต้องผ่ามันถึงจะเห็นเพราะว่าเราตัดเบี้ยวไปข้างหนึ่ง
แล้วไอ้สเปิร์มมันจะมาเปิด
นี่ไงสเปิร์มออกมาสเปิร์มมาออกมาตรงนี้ไงอ ejaculatory duct อยู่แถวนี้ใช่ป่ะ
มัน มาจากอันนี้ใช่ไหมคะ
prostatic utricle ฮะ
มันมาจากเข้ามาตรงนี้
เออเออใช่ vas deferens ตรงนี้
เอามาเปิดลมกับฉี่เออ
แล้วก็แทงเข้ามาเลยแทง prostate gland นี้เข้ามาเลย แล้วมาเปิดด้านข้างตรงนี้ มาแล้วก็เป็น urethra ออกมา
Urethra
เออส่วนตรงเนี้ยก็คือกล้ามเนื้อที่ขึงจากตรงนี้มาเนี่ย อันนี้ก็คือ urogenital diaphragm
Urogenital diaphragm
เออตรงนี้ก็จะมี sphincter external sphincter อยู่นี่ internal sphincter อยู่นี่
อันไหนคุมได้ อันนี้
อันนี้แหละ control คุมได้เพราะเป็น skeletal muscle ส่วนตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของผนังที่เป็น
อ๋อ control คุมได้
circular
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะอันนี้ก็คือ corpus spongiosum มันจะมี bulb ใช่ไหม
Spongiosum
เป็น bulb ของ penis แล้วก็ออกมาแล้วตรงปลายก็เป็น glans penis นึกออกปะ เออส่วนนี้
Urethra จะเข้าตรงนี้ใช่ไหม
เออ urethra จะผ่านอันนี้
อ่ะอันนี้ก็คอ
corpus เออ glans cavernosus
Cavernosum
แล้ว urethra นี่คือผ่าน spongiosum ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ผ่านตรงนี้นี่ไงผ่านตรงนี้ขึ้นมา ใช่ป่ะ
แล้วด้านหลังตรงนี้มันจะมีอะไรอยู่
ด้านหลังตรงนี้ก็มี vas deferens มี seminal vesicle รวมกันน่ะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น seminal vesicle อยู่ตรง
Seminal vesicle
ใช่ไหมเป็น gland endocrine gland ในนี้แล้วรวมกันเป็น ejaculatory ผ่าน นะ ตรงตำแหน่งนี้มี gland นะวะ นะ
ใช่ Cowper gland
Bulbo Cowper gland ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ในส่วนนี้
Cowper gland
อยู่ใน urogenital diaphragm แต่ duct ของมันมาเปิดที่ urethra ตรงนี้
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น urethra เธอก็มี prostatic part membranous part แล้วก็
เปิดตรงนี้
penile part ก็คือ penis
กั้นยังไงนะ
เอออันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าประมาณ1 เซนอะไรยาวแค่เนี้ย เออแล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนของ prostate 2 เซน3 เซน แล้วที่เหลือก็10กว่าเซน
อ๋อ แบ่ง นี้
เออแต่มันก็จะเลี้ยวมันก็จะมีรอยหักมุมอยู่ ตรงนี้หักมุมทีหนึ่งแล้วก็มาหักมุมตรงนี้อีกทีหนึ่งหัก
โอเค